ตอนนี้เราเกือบจะถึงที่หมายกันแล้วค่ะ ขับมาตามแผนที่ Google มีจะพาเพื่อนๆไปชมฟาร์มที่มีผู้หญิงไทยเป็นเจ้าของและผู้บริหาร มีขับรถอยู่นะคะ แต่ว่าให้คุณปูจันนิพาเพื่อนร่วมทางเนี่ย ยืนทะลุขึ้นซันรูฟเพื่อเก็บภาพคมชัดมาฝากกัน ก็ลุ้นอย่างเดียวนะคะ ไม่ให้รถสวนมาเพราะว่ากลัวฝุ่นค่ะ ฮู้ ก็หลบฝุ่นกันแทบไม่ทันนะคะ ก็ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าฟาร์มค่ะ
Hello
เราอะตัวโตกว่าเขา
ไว้กันขโมย หมานี่เขาเลี้ยงไว้กันขโมยนะคะ หมาเขามีกี่ตัวคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมาตัวใหญ่งั้นเลยนะคะ How many dogs you have? How many dogs? อุ้ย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 
ขอโทษด้วยค่ะหมา
ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นมันไม่ได้เลยวิ่งกันกวนเลย
มีกี่ตัวทั้งหมดคะเนี่ย มีกี่ตัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
มี กี่ตัวทั้งหมดคะ
โอ้โหหมาดื้อ
มีกี่ตัวทั้งหมดคะเนี่ย
เอามีทั้งหมด6 7ตัว6ตัวค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
พันธุ์อะไรคะ
ท่าน
พันธุ์อะไร
เขาเรียกว่าออสเชียน ออสเชียน
อ๋อซิเชียน อ๋อ
อ่ะรู้สิกับ ดื้อกัน
อันนี้เลี้ยงไว้กันขโมยใช่ไหมคะ
จ้ะอ่ะกับก็เอาปล่อย
โอเค
ไว้ กลางคืนก็ปล่อยเขาอ่ะ
เราอ่ะเราอ่ะนะ
don't jump ลูก กับลูก
เราอ่ะนะ
มาค่ะขึ้น โดนจับล็อกกี้ มันดื้อเห็นคนไม่ได้อันนี้โอ้โหเขาอ้วน อ้วน
มันสีสวยอ่ะ
จ้า
นี่สีสวย
อันนี้แม่เขาพันนี้อันนี้ตัวนี้แม่เขาแม่ของสองตัว
อ๋อตัวนี้เหรอคะ
จ้ะแม่อันนั้นแม่เขา จ้ะ
น่ารักอ่ะ
ดื้อนะลูกนะ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาเห่าไหมคะ เห่าดุไหม
ค่ะเอาเก็บไว้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ มันก็ไม่นี่เนาะก็ไม่มีกี่เกตตรงนี้ไม่มีก็เลยตอนนี้ก็เลย เอาหมาไว้เป็นดูแล
อืม
เสียยังอ่ะโดนจำนะโดนจำนะอะไร จำ ชอบจำมุกเอามุกเอา ผักทั้งหลายก็อยู่นี่ เก็บผักนะคะมาดูค่ะผัก
อ๋อ นี่เป็น store room นะคะ แล้วก็มีเป็น
จ้ะ ก็มีพริก
ว้าว มะเขือ
ก็พริกมะเขืออะไรเลยมะเขือ
อันนี้เป็นห้องเย็นเหรอคะคุณน้ำฝนคะ
จากห้องเย็น ถ้า ออเดอร์ก็เก็บเข้ามาเก็บมาไว้พักตรงนี้ เป็นมะเขือเป็นผักต่างๆอันนี้ห้องเย็น จาก พริก
โอ้โห เข้ามานี่สถานเลยนะคะ
ค่ะหนาวเลยหนาว
อันนี้เราสั่งทำพิเศษหรือยังไงคะห้องนี้ค่ะ
จากสั่งทำพิเศษ
อ๋ออันนี้ค่ะ
เขามาติดตั้งให้ค่ะนี้ อันนี้ปฏินัท อันนี้ปฏินัทปลูกไว้ตรงฟาร์มข้างหลัง ปฏินัทอันนี้คือ ของประเทศนี้เนาะปฏินัทอันนี้เขาเรียกว่าปฏินัท
ค่ะ ค่ะ butternut นะคะจะเนื้อมันจะเหมือนกับฟักทอง
ปฏินัท ใช่ค่ะใช่ใช่เหมือนฟักทอง
ค่ะ อันไหนเนื้อมันจะเนื้อจะแข็งกว่าไหมคะคุณน้ำฝน
ก็อร่อยเหมือนกันนะจะรู้สึกว่าก็มันเหมือนกันแต่
ค่ะ ค่ะเนื้อมันจะไม่เละเหมือนฟักทอง
ไม่เละค่ะอันนี้ไม่เละเนื้อแน่นมากเลยอันนี้เนื้อแน่นปลูกข้างหลังฟาร์ม
ค่ะ
ก็มาส่วนนี้ฝั่งนี้ก็ข้างหลังฟาร์ม
ค่ะ
อยู่กันแบบบ้านๆแบบฟาร์ม
อันนี้เป็นอาณาเขตนะคะอาณาเขตของฟาร์มนี้
มาค่ะตามโอ้ตัดโทษโทษโทษ อันนี้ก็ตากพริก ตากพริกแห้งไว้ เพราะว่าพริกแห้งอันนี้คือพริกแห้ง
อันนี้คนงานทำอะไรอยู่คะคุณน้ำฝนคะ คนงานทำอะไร
คนงานในนี้ทำเสา อันนี้ทำเสา เพื่อ กันความหนาว ทำเสาไอ้ใส่เน็ตมุ้งเน็ต เขาเรียกว่ามุ้งเน็ตเนาะบ้านเราภาษาบ้านเราก็มุ้งเน็ต
ค่ะ
กันความเย็นหนาว
ค่ะเพราะเดือนนี้ก็เดือนนี้ก็ปลาย เมษายนละอีกเดือนหนึ่งก็เข้าหนาวละ
ใช่ เดือนหน้าเนี่ยเย็นลงเลยค่ะเดือนหน้าต้องเตรียมสวันนี้เดือนนี้เดือนหน้าก็เย็นแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่หนาวหนาวหนาวมากๆก็
เวลาหนาวนี่ประมาณกี่องศาคะที่นี่เนี่ย
บางทีก็ลงถึง4 องศา
อืม
4 องศา0 องศาติดลบมีค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยให้คนงานต้องเตรียมพร้อม ผ่านได้ค่ะเดินได้ขอโทษนะ sorry สำคัญ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นเนอร์เซอรี่ อันนี้ก็ต้นมะเขือต้นพริกเนอร์เซอรี่ค่ะอันนี้เนอร์เซอรี่มาค่ะมาดูกันค่ะ ตามมาตามมาอันนี้ ก็เอาไว้ปลูก พริกต่างๆ ใส่เม็ดใส่พริกแต่นี่หน้าหนาวจ้ะเดี๋ยวก็จะหยอดพริก แต่อันนี้ก็มะเขือค่ะนี่มะเขือ มะเขือพวงบ้านเราเอามะเขือเปราะมะเขือเปราะพูดผิดค่ะอันนี้มะเขือเปราะอันนี้พริกขี้หนู นี่คือพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน ก็มาทางนี้ก็ต้นแคค่ะ ต้นแค ทางนู้นฝั่งนู้นต้นแคค่ะ ค่ะอันนี้คือสวนใช่ค่ะ แล้วก็ขาย
แล้วอย่างนี้หน้าหนาวอยู่ไหมคะ
หน้าหนาวถ้ามีคุมอย่างนี้อยู่ค่ะไม่ตายถ้าเราเอาไว้กลางแจ้งตายค่ะ
อ๋อต้องคลุมไว้
เราถึงอาศัยตะกร้าอาศัยตะค้างไว้อย่างนี้ให้มันรอดตายไม่งั้นก็ตายหมดเลย
ในเน็ตอันนี้เนี่ย มีต้นอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีเนาะอันนี้ก็ต้นผักแพรวเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าผักแพรว
อ๋อ
ก็อันนี้คือต้นอะไรเนี่ยต้นเงินต้นทองเนาะเขาเรียกว่าต้นอะไรใบใหญ่ๆต้นเงินต้น
คุณน้ำฝนต้องลงมือปลูกเองหรือว่าเราสอนคนงานให้ทำยังไงใช่ไหมคะ
ปลูกเองค่ะ ใช่ต้องลงมือเองค่ะอันนี้ต้องพาลูกน้องทำเองถ้าลูกน้องบางทีเขาก็ไม่รู้ว่า ผักไทยเราต้องอยู่ยังไงต้องขนาดไหนปลูกลึกปลูกตื้นอันนี้เราต้องพาเขาทำเองลงมือเองค่ะอันนี้ต้องลงมือเองทำเอง พาเขาทำเองเพราะว่า ผักบ้านเราก็ไม่เหมือนของประเทศของที่นี่ มันแตกต่างกันมากค่ะแตกต่างกันมาก ก็ประสบการณ์
ในซุ้มนี้ค่ะ
เนี่ยก็ประสบการณ์ก็มีอยู่น้อยๆก็เลยพาเขาทำ
เพราะว่า คุณน้ำฝนเป็นชาวสวนที่เมืองไทยมาก่อนจากครอบครัวที่เป็น
จ้ะ
ชาวสวนใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็มีประสบการณ์ตรงนั้นแต่เนื่องจากว่าอากาศที่ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ย
จ้ะ โอ้
มันต่างจากประเทศไทย
ต่างมากค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มากเลยเพราะว่าบ้านเราไม่ได้เย็นมากไม่ได้หนาวมากอันนี้พิเศษมากเลยพิเศษที่ว่าที่นี่มันหนาวและเย็น
มันจะต้องเหมือนลองผิดลองถูกใช่ไหมคะกับอากาศ
ที่ ใช่ลองผิดลองถูกมาหลายรอบเหมือนกันแต่ว่า ก็ตรงนี้ก็ลองผิดลองถูกเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาบ้างแล้วอันนี้ก็เลยต้องเอาเก็บไว้อย่างนี้ค่ะเมื่อก่อนนี่ไม่ได้เก็บอย่างนี้นะคะปลูกตามมีตามเกิด
อืม
ตอนนี้ก็เลยต้องเอาใส่กระถางเก็บไว้ข้างใน
คือเราปลูกลงดินก่อนแล้วก็มาใส่กระถาง
ใส่กระถางน้อยๆแล้วก็มาลงใส่กระถางอีกตอนหนึ่งเดี๋ยวที่สดๆนะหน้าแล้งมาเราปลูกฝั่งนู้นแต่หน้าหนาวก็เราก็คุมเหมือนเดิมจ้ะหน้าหนาวเราก็คุมเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
จ้ะถ้าหน้า
ช่วงนี้ถือว่าเป็นอากาศดีที่สุดไหมคะ
ก็ตอนนี้เป็นฤดูกำลังเข้าหนาว
ค่ะ
กำลังหนาวตอนนี้
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าปลูกแล้วเนี่ยต้นไม้โตได้ดีไม่ต้องระวังมากเนี่ยอากาศคือช่วงไหนช่วงเดือนไหนคะ
ช่วง หน้าอะไรเดี๋ยวหน้าอีก2 เดือนผ่านมาเนี่ยนะหนาวก็ไม่หนาวเท่าไหร่หรือ2 เดือนเดือนอะไรนะ January ดีมากค่ะ
ค่ะ
December ดีมากค่ะ
อันนี้เป็นอ๋อเป็น summer
จ้ะ summer
เป็นหน้าร้อนของที่นี่แล้วก็เป็น่
ใช
หน้าร้อนนะคะ
ใช่ค่ะ summer
หน้าร้อนของที่นี่นี่จริงๆแล้วอากาศดี
จ้ะ
แดดดีมันไม่ได้หน้าร้อนเหมือนเมืองไทย
จ้ะ จ้ะจ้ะที่นี่ถ้าร้อนก็ร้อนอยู่แต่ว่าก็ไม่เหมือนบ้านเรา
แดดแรงแต่ว่าอากาศยังอากาศเย็นแต่ว่าหมายถึงว่าแสงแดดเนี่ยคือแรง
จ้ะ จ้ะ จ้ะนั่นแหละนั่นแหละแต่ถ้าหน้าหนาวหนาวสุดๆมี
นะคะ หนาวสุดๆใช่
อุปสรรคหนาวสุดๆก็ลองผิดลองถูก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็
ค่ะ
ทำมา3 ปีแล้วตรงนี้ทำมาแล้ว3 ปี ก็ยังได้ขายอย่างนี้ก็เอาไปส่งลูกค้าเขา
อืม
ค่ะอันนี้ก็ไปส่ง
ลูกค้าคนไทยทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคนไทย
ผักอะไรที่ยอดนิยมในการออร์เดอร์
มะเขือค่ะ
มะเขือมันมีมะเขือพวงกับมะเขือเปราะอ๋อ
มะเขือเปราะ จ้ะ ยอดนิยมกะเพรา
กะเพราค่ะ
กะเพราใบ แมงลักใบโหระพานี่ยอดนิยม
อืมใช่ปลูกยากมากกะเพรากับโหระพาเนี่ย
ก็ของไทย ใช่หนาวมาหนาวมาตาย
ค่ะ เพราะนี่เอาไปปลูกที่บ้านเหมือนกันไม่เคยรอดนะคะ
ไม่ ใช่ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็ฝั่งนี้เนาะทางนี้ก็ มาทางนี้ อีกหน่อยหนึ่งเนาะดูอีกหน่อยหนึ่ง จ้ะมะม่วง อันนี้ก็ถือว่ามะม่วงบ้านเรา
อันนี้มะม่วงอันนี้มะม่วงของพันธุ์บ้านเราเหรอคะ
จ้ะ มะม่วงเอาเม็ดเข้ามาปลูก
อ๋อแล้วทำยังไงอะคะเราต้องทำแห้งก่อนแล้วหิ้วมาเหรอไงคะ
จ้ะจ้ะเอามาหลายเม็ดเหมือนกันแต่ขึ้นเครื่อง ตายเพราะเม็ดเขาอยู่บนแอร์เนาะแล้วก็เขามาฝ่อเพราะว่าอยู่บนแอร์ไม่มีอากาศหรือยังไงไม่รู้ตายหลายเม็ดเหมือนกัน
อ๋อ
ปลูกไม่ขึ้น เพราะหน้าหนาวด้วยก็ปลูกไม่ค่อยขึ้นแล้วก็
เป็นพันธุ์อะไรคะ
จ้ะแล้ว
เป็นพันธุ์อะไรคะที่เอามาเนี่ย
เป็นพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้ค่ะพันธุ์นี้พันธุ์น้ำดอกไม้
โอ้แหม ถ้าโตได้นี่แบบ
จ้ะ
เลิศเลย
อันนี้ก็ ต้นอะไรนะต้น อะไรนะ
ลำไย
เขาเรียกว่า ต้นลิ้นฟ้าเนาะพูดกัน
อ๋อ
สั้นๆบ้านๆเราต้นลิ้นฟ้า
ลิ้นไม้ ลิ้นไม้
เนาะอันนี้ต้นลิ้นฟ้าอันนั้นต้น
คือทานมีผลทานได้ไหมคะ
ได้แต่ว่าตอนนี้เขายังเล็กอยู่
ลิ้นฟ้าเหรอคะ
ลิ้นไม้
ก็เรียกว่าใช่ลิ้นฟ้าเรียกอะไรนะภาษาไทยเรากลางเรา
ภาษาไทยเรียกลิ้นไม้
ภาษาไทยเรียกอะไรนะ
ลิ้นไม้
ลิ้นไม้
ลิ้นไม้เหรอลิ้นฟ้าลิ้นไม้ใช่ใช่
ลิ้นไม้ ลิ้นไม้
มันเป็นยังไงอะมัน
เป็นลูกยาวๆค่ะลูกยาวๆมันจะเกิดแถวอีสาน
ใช่ลูกยาวๆจ้ะ
อ๋อ
นั่นแหละว่า
รสชาติเขาจะขม
ขมค่ะขมแต่ว่าคนไทย
เอาไว้ทำอะไรอะคะ
นิยมกิน
ๆทานกับน้ำพริก
ใช่กับน้ำพริกคน
อ๋อ
กับลาบ
ไทยนิยมกินมากเลย คนไทยนิยมกิน ดูค่ะเนี่ยนี่คนไทยนิยมกิน อันนี้ก็กระชาย ฝั่งนี้ก็กระชาย
อ๋อกระชายซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยกระชาย
จ้ะ ซูมเข้านี่กระชาย
อืม
ก็รวมๆกันหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
รวมกันหลายขนาดอยู่นี่ เพราะว่าถ้าโตแล้วปีหน้าก็เอาลงดิน ตอนนี้ช่วงนี้เราเพาะฟื้นอยู่ ยังไม่เอาลงดิน เพาะไว้อยู่ ก็
อืม
มาฝั่งนี้ก็ อะไรต่ออะไรก็รวมๆกันเนาะจ้ะรวมกัน ก็พริกก็เก็บไปแล้ว อย่างนี้ค่ะเชิญมาดูมาดูมาดูนี่ต้นคูณ ก็หายากเหมือนกันต้นคูณบ้านเรา
อืม
อ่ะ
มีคูณด้วย
เอ้นี่ค่ะต้นคูณกำลังเป็นดอก มีอยู่5-6 ต้นกำลังเป็นดอก คูณบ้านเรานะ
แหม
อันนี้ต้นคูณบ้านเรา
อ๋อที่เขามีขนมดอกคูณอะไรอย่างงี้เปล่าคะใช่ไหมเขาทำหรือเปล่า
ดอกคูณบ้านเราหน้าสงกรานต์เนาะเขาเรียกว่าสงกรานต์นะบ้านเราก็ดอกคูณบาน
คือเราก็เป็นคนกรุงเทพอะเนาะก็เลยแบบนะไม่ค่อย
จ้ะ ดอกคูณบาน ก็มีหลายพันหลายต้นก็รวมๆ
คูณนี้
ในเนอร์เซอรี่
โอ้
คูณนี้ที่เขาไอ้นั่นยาคูณไม่ใช่คูณ
จ้ะ จ้ะอันนี้ก็เขาเรียกว่า
คูณย้อยคูณประดับ
อันนี้ก็มะเขือ
มะเขือพวงใช่ไหมคะ
อะไร ใช่ที่มันเป็นขนขนเขาเรียกว่า
อืม
มะเขือ บักอึกหรือว่าอะไรเงี้ยล่ะค่ะ
มะอึมะอึ
มะอึกใช่ใช่นี่แหละ
ลูกมะอึ ลูกมะอึ
อย่างงี้เราพันธุ์มาจากเมืองไทยเหรอคะ
จ้ะเอาพันธุ์มาจากเมืองไทย
เอาเมล็ดมาเป็นยังไงเป็นซองหรือเป็นยังไง
จะเอาเมล็ดมาเอาเมล็ดมา
แล้วก็มาเพาะเอา
ลูกมะอึนี่ลูกมะต้องบอก
เอาเมล็ดมา
ลูกมะอึนี่ต้องทำน้ำพริกกะปิจะอร่อยนะคะ
จ้ะ ใช่ใช่ใช่น้ำ
อ
จะออกเปรี้ยวแล้
พริกกะปิ
ืม
วธรรมชาติแล้วจะอร่อยมากค่ะ
ส้มตำก็อร่อยสุดยอด
อะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใส่
แต่
อ๋อที่สีเหลืองๆใช่ไหม
ส้มตำ
ต้องลูก
คะ
ใช่
เหลืองๆค่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เราก็เอาขนเขาออกแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิจะอร่อยมากค่ะ
เหลืองๆเนี่ยไง ใช่ โหอร่อยมากเลยหรือใส่ส้มตำก็อร่อยตำน้ำพริกกะปิอร่อย
เห็นไหมเนี่ยอ่ะซูมพยายามซูมให้ใกล้ๆแล้ว
อ่ะอย่างเงี้ยต้นขี้เหล็ก ใช่นี่ขี้เหล็กอันนี้ขี้เหล็ก อันนี้ก็ขี้เหล็กเนาะ หญ้าก็เต็มไปหมด ต้นขี้เหล็กนี่มันทั้งหญ้าทั้งต้น เนาะแล้วก็
อืม
มาค่ะ
อันนี้คือส่วนที่เราเอามาเก็บไว้ตรงนี้
ใช่ค่ะสวนนี้คือสวนเก็บ